บ้านพี่ต้อยคนโคกนี่บรรยากาศสุดยอดนะครับ ขอบคุณหนูบัญชานะครับ น้องบ่าวกุ้งสวัสดีครับพี่ชายต้อยสวัสดีน้องชายนะครับบ่าวกุ้งคนฮักยโสนะครับ หนุ่มยโสธรหนุ่มเมือง ชายฮิปนะครับ คลิปเรียวสวัสดีทักทายน้องสาวเดียนะครับ ยิงเมียนกินหมดยังหอย ดีครับพี่ชายน่าจะใช่นะครับ ตรงนี้สัญญาณพี่จะไม่ค่อยดี <coughs> ก็มาหาความของฝากนะครับกชวันทักทายพิษสมัยนาโทนะครับ ปลากินกันบ่ละมื้อนี้ แสดงว่านาชาติก็เยอะนาชาติก็เยอะ บ่ของม้วนบ่เนี่ย ที่เคารพพ่อบุญศรีก็คือพ่อเป็นคนที่ให้นะครับ หนูมัญชาสวัสดีพิสมัยนาโทสาวบนสวัสดีครับพี่ชาย ครับ นั่งดูคลิปเพื่อนๆปังๆนี่มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เมื่อคืนก็ เอาชัวร์ๆเอาชัวร์ๆนะครับ เอาชัวร์ๆถึงแล้วตั้งค่าได้เลยนี่ก็สุดยอดนะครับพิสมัยนาโททักทายกด พี่กชวันนะครับกชวันทักทายหญิงมินแม่ร้องระดาสวัสดีจ้า สาวเดียตื่นเตือนเตือนนะครับ สวัสดีอาจารย์ทอมดอกจานเล็กคอร์ดนะครับคลิปเรียวสวัสดีนะครับ ทำไม น้องกชวันทักทายคุณสายพินนะครับแต่วมายุรีเจริญรัตน์สวัสดี ว่าแล้วก็ให้ชมสักนิดหน่อย เสพความสวยของ กันไหมน้องเพน คลิปเรียวซื้อแขบอครับบอนี้สำหรับ ไข่มดแดงหน้าเห็ดแล้วก็หาเห็ดเห็ดนี่เยอะ เห็ดนี่ป่าเก็บแถวนี้เยอะนะครับเพราะเป็นพื้นที่กชวันนะครับกชวันทักทายหญิงมินแม่ร้องระดาสวัสดีจ้า ก็มาหาความของฝากนะครับกชวันทักทายพิสมัยนาโทนะครับ ไม่ใช่เดือน กับพี่ๆน้องๆนะครับ ระหว่างเราพี่ๆน้องดูวิวธรรมชาติที่สวยกันไป ย่องแต่ก้นบ้านเจ้าของนี่แหละนะครับ ปลาหลายแสนตัวก็ประมาณนั้นนะคลิปเรียวผมปล่อยมา4 ปีปีหนึ่งก็ 2-3 หมื่น เอาชัวร์ๆเอาชัวร์ๆนะครับ เอาชัวร์ๆถึงแล้วตั้งค่าได้เลยนี่ก็สุดยอดนะครับพี่สมัยนาโททักทายกด สัญญาณเน็ตกชวันทักทายหนูบัญชานะครับ สวัสดีจ้าหนูบัญชา ป่าหลายร่มรื่นครับ ใช่ใช่หน้าเห็ดก็เห็ดเยอะหน้าไข่มดแดงนี่ก็หาได้เยอะวันละ2-3 โลได้ ถ้าคนขยันนะครับ สิไปกับไก่เพื่อโลไปตั้ง40 โลบนกี่คันครับรถ ตาแหล่นะครับพ่อศรีบอกสวัสดีกลุ่มตาแหล่ทุกท่านนะครับคลิปเรียวสุดยอดพ่อมาเล่นนำ อ้าวอาจารย์ ตอน สวัสดี AI ต้อยคนโคกยืนยันตัวตนนะครับ นะครับ หญิงมินไอ้หนูจ้าเอไอ้หนูหญิงมินจ้าเอแล้วนะครับพี่สมัยไม่ทันนะครับพี่สมัย พี่สมัย สวัสดีค่ะสาวบนพ่อบุญศรีสวัสดีครับสาวบนสายพินดีจ้าคลิปเลียวนะครับ อินออนสวัสดีจ้า ขอบพระคุณพ่อบุญศรีค่ะ น้องสาวกฎชวันก็ขอบพระคุณพ่อบุญศรีนะครับ คลิปเลียวสวัสดีใครล่ะ รางวัลมาด้วยนะครับ10ดวงดาวนะครับ ขอบคุณพ่อบุญศรีมากนะครับ พ่อมาพร้อมของฝากนะครับ บอกแล้วนะครับมา น้องกฎชวันนี่ ตกลงจะเอาให้จบวันไหน ดุลีเจริญรัตน์ น้องแอปเปิลสีทองนะครับพ่อบุญศรีต้องเดชก็อยู่นี่นะครับศูนย์รวมใจของบ้านขุมตาแหล่ก็อยู่นี่ ยานเน็ต ปัจจุบันทักทายหนูบัญชานะครับ สวัสดีจ้าหนูบัญชา สภาพอากาศกำลังดีนะครับ นั่งดูคลิปเพื่อนๆปังๆนี่มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เมื่อคืนก็ หอยในบ่อนี่หอยเยอะนะครับ เป็นหอยปังกับหอยขมนะครับ ปล่อยไว้เยอะ เมียนที่สกลนคร น้องกฎชวันสวัสดีคุณแม่อินอ่อนนะครับ น้องสาวเป็นกฎ <coughs> มันมี บางจุดที่มันไข่ หัวปีนะครับ ยังพอมีให้กินอยู่ อินออสวัสดีจ้าคุณแต๋วมยุรีจ้านะครับ สวัสดีทักทายกันครับพี่พี่ ที่เคารพพ่อบุญศรีก็คือพ่อเป็นคนที่ให้นะครับ หนูมัญชาสวัสดีพิสมัยนาโทสาวบนสวัสดีครับพี่ เชาะชัยฮิปสวัสดีวันหยุดครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่บ้านของ นะคะขอบคุณมากนะครับสำหรับ50ดวงดาว แล้วก็อีก10ดวงดาวจากคุณพ่อบุญศรีนะครับ พ่อบุญศรีสวัสดีน้องสาวดี เอาผมเอาให้ดูวิว ไม่ขันกลับมาดูหน้าตัวเองเลย เดี๋ยว ยายจำหน้าไม่ได้ ใจ พี่สมัยนาโท สวัสดีหญิงมิ้นแม่น้องนาดานะครับ ใหม่ก็คงจะตั้งค่าได้เลยนะครับ จีปลาคอจักตัวเนี่ยโอ้ยปลาคอไม่ได้ตัวใหญ่ได้คลิปเดียว ถ้าพา น้องสาวบอลถึงครึ่งชั่วโมง สวัสดียามบ่ายค่ะกินข้าวยังน้องสาว ทักทายพี่เพียงน้องได้นะครับ พี่เซาะชัยฮิปนะครับ ต้อยคนโคกเปิดบ้านจากสว่างแดนดินสกลนคร ไข่มดแดงเนาะใช่แล้วมดแดงเยอะนะครับ เมื่อกี้ไปแย่ไข่มดแดงมาได้เต็มถาดเลย บ่ายสามน่าจะผ่านนะครับสำหรับอิงออนนะครับ พี่กฎชวันนะครับกฎชวันทักทายหญิงมิ้นแม่น้องระดาสวัสดีจ้า สวัสดีทักทายทุกคนรอบห้อง กันไหมน้องเพน คลิปเรียวซื้อแขบอครับบอนี้สำหรับ สาวเดียวทักทายพี่ซ้อชายฮิปนะครับ หญิงมิ้นทักทาย พี่ซ้อชายฮิปนะครับ สาวเดียวทักทายนะครับ น้องสาวบนขออภัยทุกคนนะครับทักไม่ค่อยได้แอปเปิลสีทองสวัสดีครับพี่ต้อยพี่สมัยสวัสดีครับ หญิงมิ้นทักทายแต๋ว ไม่ใช่เดือน ป่าหลายร่มรื่นครับใช่ใช่หน้าเห็ดก็เห็ดเยอะหน้าไข่มดแดงนี่ก็หาได้เยอะวันละ2-3 โลได้ถ้าคนขยันนะครับ ดีทักทายทุกคนรอบห้อง มันหมาน ใครมีโอกาสออกหมายก็ให้มันเฮงมันหมานวันนี้อากาศดี มีสิทธิ์จะเดือด สาวเดียวทักทายพี่ซ้อชายฮิปนะครับ หญิงมิ้นทักทาย พี่ซ้อชายฮิปนะครับ สาวเดียวทักทายนะครับ สวัสดีจ้าคุณพิสมัยนะครับคุณอินอ่อนทักทายพิสมัยนาโทนะครับ ผม ที่มาให้กำลังใจกับ ต้อยคนโคกนะครับหรือวิถีคนโคก พ่อ 2 โล 3 โลนะครับเฉพาะไข่มดแดง พี่ซอชายฮิปยิงเมียนแม่น้องระดาดีจ้านะครับ สวัสดีฮ่าฮ่าฮ่า ครับเปิดบอกคอกหมูว่าเปิดอีกปีมันนี้